สวัสดีครับ ผมโป้ง เอ็น บี เอส นะครับ ก็วิดีโอนี้เราจะมาแกะกล่อง unbox กันอีกแล้วนะครับ ของใหม่สำหรับตัวนี้จะเป็น Dell Inspiron นะครับ สิบสาม ห้าสามเก้าหนึ่ง ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ ที่เน้นความบางเบาแล้วก็ราคาไม่แพง แต่ว่าก็ไฮโซหรูหราตามสไตล์ Dell เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง test นะครับ เป็นสีเงิน Core ไอ ห้า นั่นเอง ราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ประกัน สอง ปี on-site ตัวกล่องนะครับก็เรียบง่ายไม่มีอะไรนะครับ มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ หนึ่งตัวด้วยกันนะครับ จ่ายไฟก็อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ ในส่วนของตัว power cord อันนี้ก็ปกติเช่นเดียวกัน ต่อมาก็เป็นตัวเครื่องข้างใน ก็เรียบง่ายครับ ไม่มีอะไร เป็นฟูกกระดาษนะครับ มีพลาสติกหีบห่อมาปกติเลย ก็ตามสไตล์ Dell ครับ อันนี้ ตัวเครื่องนะครับก็เป็นสีเงินสวยงามนะครับ ตัวเครื่องก็มีความเล็กแล้วก็กระทัดรัดมากๆเลยนะครับ เพราะว่าได้เรื่องของดีไซน์ขอบจอที่บางเฉียบ แล้วก็ความพิเศษของ Dell นะครับโน้ตบุ๊กในรุ่นใหม่เนี่ยก็คือเมื่อเรานะครับเปิดฝาเครื่องเนี่ยขึ้นมา ตัวเครื่องก็จะเปิดขึ้นมาทันทีเลยเข้าสู่ Windows ทันทีนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราเนี่ยมีการสแกนลายนิ้วมือเอาไว้นะครับ Windows Hello เนี่ยตรงเนี้ยตรงปุ่ม power เนี่ยก็จะติดหน้าล็อกอินเอาไว้อยู่ แต่ว่าตอนนี้ AdminPong เนี่ยเพิ่งเซตเครื่องไปแล้วก็ไม่ได้มีการ set up ตัว Windows Hello ก็เลยเปิดติดถึงหน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับ ตัวเครื่องโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ กิโลกรัม ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ สิบสามจุดสาม นิ้วที่มีความเบานะ พกพาสะดวกนะครับ หนุ่มๆ สาวๆ ที่ต้องการโน้ตบุ๊กเน้นพกพาแล้วก็พรีเมียมหรูหราตามสไตล์ Dell เนี่ยน่าจะชื่นชอบกันเลย ซี พี ยู ก็เป็น Intel Core i นะครับ Gen สิบ ตัวนี้เป็น Core ไอ ห้า นะครับ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ยู การ์ดจอมีการ์ดจอแยกนะครับ เป็น NVIDIA GeForce เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ นะครับ RAM แปด กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง นะ เออ ส่วนรุ่นหนึ่งก็คือสเปคเหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่างแค่ตัว ซี พี ยู นะครับ ก็จะเป็น Core ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ ยู นะครับ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ประกัน สอง ปี on-site เหมือนกัน วัสดุตัวเครื่องทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ก็มีความเรียบง่ายดีนะครับ มีโลโก้ Dell มันวาวอยู่ด้านหลังตรงกลาง หน้าจอกลางได้ประมาณ หนึ่ง ร้อยสี่สิบห้า องศาด้วยกันและในตัวเครื่องก็จะพบกับขอบจอบางเฉียบนะครับทั้ง สาม ด้าน ด้านบนมีกล้องเว็บแคมพร้อมไมโครโฟนแบบคู่อยู่นะครับ จอเป็นจอแบบกระจกนะ แต่ว่าไม่ได้ทัชสกรีนได้นะครับ ให้สีสันที่สดใสแล้วก็สวยงามกว่าหน้าจอด้านประมาณนึงเลย แต่ก็ต้องระวังเรื่องของไฟสะท้อนอยู่ แต่ถ้าเรากะเนี่ยใช้งานในบ้านนะครับ ตามออฟฟิศหรือว่าร้านกาแฟก็พอที่จะควบคุมทิศทางได้อยู่นะ จอก็เป็น Full เอช ดี นะครับ ไอ พี เอส สวยงามจริงๆ แต่ว่าเรื่องของค่า เอส อาร์ จี บี เดี๋ยวเรามาทดสอบอีกหนึ่งก็แล้วกัน ต่อมาก็มีโลโก้ Dell อยู่ใต้นะครับ หน้าจอ มียางรองเนี่ยตลอดทั้งขอบหน้าจอเลย เออถือว่างานดีนะครับ มีช่องระบายความร้อนนะครับ ซ่อนอยู่ใต้หน้าจอ เป็นแบบช่องคู่เลยนะ แต่จริงๆแล้วพัดลมน่าจะตัวเดียวหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ต้องลองแกะดูทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอชมในรีวิวตัวเต็มกันได้ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ แต่อาจจะมี สอง ก็ได้หรืออาจจะมี หนึ่ง ก็ได้นะครับ คีย์บอร์ดก็เป็นแบบ full size นะครับ แล้วก็มีปุ่มแบบ chiclet แยกปุ่มอิสระเลย มีไฟคีย์บอร์ดสีขาวสามารถเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ หรือว่าเพิ่มแสงลดแสงก็ได้ สวยงามนะ ดูหรูหราพรีเมียมตามสไตล์ Dell แล้วก็ดูแล้วเกินราคาเหมือนกันเนาะ มีเรื่องของขอบตัวเครื่องที่สวยงามนะครับ มีรอยต่อเนี่ยรอยตัดต่างๆที่ลงตัวดีนะครับ งานประกอบเรียบร้อยมากๆเลย น่าจะชื่นชอบกันสำหรับคนที่เป็นแฟน Dell อยู่แล้ว มีเรื่องของตัว touchpad ขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ ซ่อนปุ่มคลิกซ้ายขวาเอาไว้ แต่ว่าก็มีการทำเส้นแบ่งเอาไว้บางๆไว้อยู่ มีเรื่องของอ่าเรื่องของแบบขอบเพชรนิดนึงแล้วกันเงินๆนะครับ มันวาวตรงขอบของตัว touchpad เอง มีสติ๊กเกอร์บอกถึงฟีเจอร์ว่าเป็นหน้าจอขนาด สิบสามจุดสาม นิ้ว Full เอช ดี มีกล้อง เอช ดี นะครับ แล้วก็เป็นแบบคู่ มีเรื่องของ Dell Mobile Connect คือรองรับกับการเชื่อมต่อมือถือด้วยนะครับในส่วนนี้ มีเรื่องของ Port เอช ดี เอ็ม ไอ Dell Cinema ซึ่งเป็นโปรไฟล์สีของทาง Dell เขานะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี Type C ด้วย ต่อมาก็เป็นเรื่องของตัวสติ๊กเกอร์นะครับ Dell Premium Support ว่าเป็นเรื่องของบริการ On-Site Service นะครับ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถือว่าดีนะครับ ผ่านทางซอฟต์แวร์ Dell Support Assist นั่นเอง แล้วมีเบอร์โทรให้ด้วยเลย เงาๆก็โทรไปได้นะ ไม่ใช่ ถ้าจะเคลมค่อยโทรนะครับ แล้วก็มีโลโก้นะครับ เรื่องของตัว Intel Core i Gen สิบ แล้วก็สติ๊กเกอร์ NVIDIA นะครับ ตรงนี้บอกบอกว่าเป็นมีการ์ดจอแยกด้วย ตัวนี้เป็น เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ สำหรับพอร์ตเชื่อมต่อมีอะไรบ้างเอ่ยนะครับ มีช่องต่ออะแดปเตอร์นะครับ พร้อมไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะทำงาน เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็เป็น Type C แล้วก็รองรับเป็นแบบ DisplayPort ในตัวด้วย สามารถต่อจอแยกได้นะครับ แล้วก็มี Micro เอส ดี Card Reader หนึ่ง ช่อง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type A หนึ่ง ช่อง แล้วก็ช่องต่อหูฟังและไมค์ก็ถือว่าค่อนข้างเรียบง่ายเลยทีเดียว ใต้ตัวเครื่องนะครับก็จะมีลำโพงนะครับ ซ้ายและขวาอยู่สเตอริโอนะ เสียงก็เมื่อกี้เปิดฟังประมาณนึงเสียงดีนะครับ มีการทำปั๊มลึกลงไปแล้วกันนะครับ เป็น Inspiron คือซีรีส์เขาแล้วก็มีเรื่องของช่องนะครับ ดูดลมเย็นใต้ตัวเครื่อง มียางรองทั้งหมด สี่ จุดด้วยกัน โดยรวมแล้วสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กเน้นความพรีเมียมนะครับ เน้นความ สวยงามเน้นการพกพาบางทีเอาไปเจอลูกค้านอกสถานที่นะ แล้วก็ชอบความเป็น Dell อยู่แล้ว แล้วก็เชื่อมั่นว่าประกันของ Dell ดีเยี่ยมแน่นอนเรื่องของ On-Site Service นะครับ รอติดตามชมได้เลยสำหรับ Dell Inspiron นะครับ ตัว สิบสาม นะครับ ห้าสามเก้าหนึ่ง ตัวนี้นี่เอง เดี๋ยวพาไปชมหน้าสเปคกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่ามีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะครับ มีรุ่น Core ไอ ห้า นะครับ แรม แปด กิก การ์ดจอแยก เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ นะครับ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง Windows สิบ แท้ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคากลางมาตรฐานนะ แต่บางร้านอาจจะขายถูกกว่านี้ อีกสเปคหนึ่งนะครับ ก็เป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ ราคากลางก็อยู่เนี่ยประมาณ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น นะครับ สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็สเปคเหมือนกันหมดเลย ต่างกันแค่เรื่องของตัว Core ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ ยู เท่านั้นเอง มี สอง สีที่เลือกคือหลักที่เห็นนะก็คือมีสีอ๋อมี สาม สีนะครับ มีที่เห็นคือสีม่วงนะครับ สีเงินแล้วก็สีดำหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจอ่าแต่ก็มีประมาณ สองสาม สีนี่แหละครับ ยังไงไว้รอชมรีวิวตัวเต็มอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับ Dell Inspiron สิบสาม ห้าสามเก้าหนึ่ง ตัวนี้นี่เอง